สวัสดีด้วยนะครับพบกับรายการ BSR Battle Review นะครับวันนี้เราโปรโมทเซิร์ฟ DiamondSaka กันนะครับ นี่ก็คือ shop admin นะครับ จะไปอย่างเรื่อยๆโค4คูณ4ครับราคา40,000 10เว็บก็15คูณ15ราคา50,000นะ แต่มันก็50คูณ50ราคาก็10โจนนะครับ นี่ก็คือ lapis 35คูณ35 50โจนนะครับ นี่คือ emerald 150โจ100คูณ100นะครับ เดี๋ยวผมบอกชื่อ Skype admin นะครับ นี่ครับ อ่านแล้ว T3 ก้อนนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ IP เซิร์ฟเลยนะครับ ทีนี้ก็คือไอเทมฟรีครับ บางครั้งเขาจะแจก EXP นะครับ นี่ก็คือที่ enchant นะครับ นี่ก็คือสปาเขา ตรงนู้นก็คือที่ล่างมอนนะครับ ที่ล่างมอนสุดโดนั่นเอง แต่อันนั้นก็แอดมินแจกเวลเขาก็อาจจะไม่ให้มานะครับ มาให้เอ็นของตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็คือว่าไปโชว์ต่างๆ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย